สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เลี้ยงเหมือนลูก ชายอินโดดูแลจระเข้ตัวเบิ้ม นานกว่า ยี่สิบหก ปี เผยรักเหมือนลูก ป้อนไก่มากับมือ มิตรภาพงดงาม ชายอินโด ดูแลจระเข้ตัวเบิ้ม ยาว สี่ เมตร นานกว่า ยี่สิบหก ปี เผยรักเหมือนลูก ป้อนไก่มากับมือ แม้จะกลัว แต่เต็มใจที่จะเสี่ยงชีวิตกับมิตรภาพครั้งนี้ สำนักข่าวต่างประเทศ รายงาน ชาวประมงชาวอินโดนีเซียคนหนึ่ง แบ่งปันมิตรภาพกับสัตว์เลี้ยงสุดน่ารัก แสนเชื่อง ตัวใหญ่เบิ้ม อย่างจระเข้น้ำเค็ม ความยาว สี่ เมตร มานานกว่า สอง ทศวรรษ อัมโบ วัย ห้าสิบเก้า ปี ชาวประมงจากเมือง บอนตัง ในกาลิมันตัน ตะวันออกของอินโดนีเซีย กลายเป็นคนดังในประเทศของเขา เนื่องจากมิตรภาพที่ไม่ธรรมดาของเขากับจระเข้น้ำเค็ม ขนาดยักษ์ ชื่อลิก้า สัตว์เลื้อยคลานยักษ์ เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของอัมโบ มาตลอด ยี่สิบหก ปีที่ผ่านมา นับตั้งแต่เขาพบเธอครั้งแรกในผืนน้ำ ซึ่งขณะนั้นลิก้ามีเพียงขนาด หนึ่ง เมตรเท่านั้น ด้วยความที่จระเข้เป็นสัตว์ท้องถิ่นสุดอันตราย อัมโบจึงไม่สนใจเธอมากนัก ขณะที่เธอว่ายผ่านเรือของเขา แต่เขาสังเกตเห็นว่าลิก้าว่ายตามเขากลับบ้าน อัมโบจึงคว้าอาหารและโยนลงในน้ำ นั่นคือจุดเริ่มต้นของมิตรภาพอันงดงามที่ยาวนานถึง ยี่สิบหก ปี อัมโบบอกกับคอมปาสในปี สองพันยี่สิบ ว่าผมเจอลิก้าครั้งแรกตอนที่อยู่บนเรือแล่นผ่านน่านน้ำในเขตปูปุกคันทิมเมื่อ ยี่สิบสาม ปีก่อน ตอนนั้นเธอยาวแค่ประมาณ หนึ่ง เมตร ผมเลยไม่สนใจเธอ แต่ผมสังเกตเห็นว่าลิก้าตามเรือกลับบ้าน ผมยังเห็นเธออยู่ข้างๆเรือ ซึ่งผมตั้งชื่อให้เธอว่าลิก้าด้วย ผมเรียกให้เธอมากิน แล้วเธอก็ว่ายมา เธอทำอย่างนั้นตั้งแต่นั้นมา ถ้าผมไม่เห็นเธอ สองถึงสาม วัน ผมจะไปหาเธอ ฉันดูแลเธอเหมือนลูกของฉัน ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เพื่อนตัวเคืองมักจะรอใกล้เรือของอัมโบ เมื่อเธอเห็นเขาและไม่ว่ายหนีไปไหน จนกว่าเขาจะลูบหลังของเธอสักพัก เธอยังไปเยี่ยมบ้านของอัมโบทุกครั้งที่เธอหิว และเขามีความสุขมากที่จะหาอะไรให้เธอกิน ผมมักจะให้ลิก้าไก่สามตัว เมื่อมันได้รับอาหารแล้ว มันก็ว่ายหนีไป เมื่อผมออกจากหมู่บ้าน ผมต้องบอกเพื่อนบ้านให้อาหารลิก้า ขณะที่ฉันไม่อยู่ ผมต้องให้เพื่อนบ้านดูแลลิก้า หลังจากที่ภรรยาผมบอกว่ามีครั้งหนึ่งจระเข้ว่ายมาตอนที่ผมไม่อยู่ อัมโบกล่าว เมื่ออัมโบไม่อยู่บ้านประมาณ สอง ปี โดยทำงานอยู่ที่ซามารินดา เมืองหลักของจังหวัดกาลิมัน เขาขอให้ชาวประมงในท้องถิ่นช่วยดูแลลิก้าให้เขา ตั้งแต่นั้นมาลิก้าก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของชุมชน และผู้คนมองว่าเธอเป็นผู้ปกครองของพวกเขา อัมโบเผยว่ารักลิก้าเหมือนลูก แม้ยอมรับว่ายังคงรู้สึกหวาดกลัวกับการนั่งใกล้กับจระเข้ยาว สี่ เมตร แทบที่จะกลืนเขาได้ทั้งตัว แต่เขาก็เต็มใจที่จะเสี่ยงชีวิตกับมิตรภาพครั้งนี้ แน่นอนว่าความกลัวยังมี แต่บรรพบุรุษของผมเชื่อว่าคนเราสามารถผูกพันกับจระเข้และสัตว์อื่นๆ ราวกับว่าเรามีความสัมพันธ์ในครอบครัวกับพวกมัน ขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์ ขอบขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยครับ ขอบคุณครับ